ครับผมก็ขออภัยนะฮะ นะครับเน็ต สะดุดนิดนึงนะครับ มาต่อที่ตรง มุทิตานะครับมาดูตัวทอทหารสระอินะฮะ นะครับก็อย่างที่บอกถ้าเหรียญ สระอิติดนี่นะฮะ ก็จะคือเป็นจะเห็นตัวสระอิ แล้วก็ ตัวสระอินี่จะไม่ชิดขอบนะฮะ พี่ๆเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะ นะครับอันนี้เหรียญหลวงปู่ชานะให้ดูจุดนี้เป็นหลักหยิบเหรียญมาดูตัวสระอิถ้าติดขอบ วางเหรียญได้เลย นะฮะ แล้วก็ตัวหนังสือต้องคมๆ นะฮะอย่างที่บอกฮะตัวจะมีเส้นทางหัวมอม้านะขอบเหรียญมานะฮะ มาชนหัวมอม้าปลายจะเป็นปลาย ท้ายทู่หัวจะแหลมเหมือนปลายเข็มนะฮะมาติดหัวมอม้านะครับ อันนี้จุดนี้ก็ลองดูต้องคมๆนะฮะทีนี้มาดูใบหน้านะครับ อันนี้ให้ดูใบหน้านะฮะเหรียญหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงนี้ต้อง ดู นะครับ นะฮะ จำหน้าให้แม่นด้วยและพื้นผิวเหรียญนะฮะ นะครับผม นะฮะแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะดูช้าๆนะครับ ทีนี้รายละเอียดก็อย่างที่บอกผมถ่ายรูปเนี่ยไม่ค่อยชัดเพราะผมใช้กล้อง โทรศัพท์ถ่าย เล่นกันแบบสดๆนะฮะ ทีนี้ก็ให้ดูลูกตาต้องกลมๆเหมือนกันฮะแต่ไม่กลมเหมือนขนาดหลวงปู่คำบุนะครับ นะ ฮะเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยอีกหนึ่งเหรียญ นะฮะจมูกเสียนิดนึงนะฮะเหรียญหลวงปู่ชานี่ส่วนมากจมูกจะ ค่อนข้างจะมีปัญหาแทบทุกเหรียญนะฮะเพราะน่าจะสมัยก่อนตอนปั๊มเนี่ยเขาก็ กองไว้เลยนะฮะ นะครับปากจะมุ้มหน่อยนะฮะ นะครับทีนี้มาดูตัวหนังสือนะฮะ นะครับผมพอดีผมไม่ได้เตรียมมาดูตามคำว่าชานะฮะ เดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนๆมาดูคำว่าชานะฮะ นะครับ ตัวชอช้างหางชอช้างมีหางนะฮะ นะครับตัวคำว่าชาจะมีเส้นนี้จะติดขอบเลยและเป็นเส้นนูน ตั้งเป็นเส้นเลยนะฮะถ้าเส้นนี้แบบออกเบอร์เบอร์แล้วก็เส้นไม่นูนไม่คมนะ สันนิษฐานได้เลยว่าเก๊แน่นอนฮะ ทั้งตัวสระอะนะฮะดูตัวลูกศรสระอะและตัววงเล็บปิดวงเล็บเปิดนะฮะ อันนี้จะคมหมดตัวหนังสือจะคม นะฮะนี่ขนาดถ่ายโทรศัพท์ยังเห็นได้ชัดนะว่าตัวหนังสือนี่คม นะครับผมก็สังเกตจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะ นะครับดูตัวหนังสือไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ตัวหนังสือคมหมดนะฮะ นะครับผม นะฮะไล่ดูมาเรื่อยๆนะครับอาจารย์ นะครับผมนี่นะฮะ นะครับทีนี้ก็จะมีตัวพระโพธินะฮะ ตัวทางพอพานเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ซูมเข้ามาหน่อยนะครับตัวพอพาน นะครับผม ตัวพอพานอีกหนึ่งจุดนะฮะ ที่หางใต้พอพานนะก็จะมีเส้นอีกหนึ่งเส้น นะครับผม นะฮะ จุดนี้ก็ต้องเป็นเส้นเล็กๆแต่คมนะฮะเส้นนี้จะมาทับ สันเหรียญนะฮะไม่ถึงขอบเหรียญนะฮะเกือบถึงขอบเหรียญเขาเรียกทับสันเหรียญเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มาดูจุดสำคัญนะฮะ หน้าเหรียญนะฮะที่ว่า ผมถ่ายขอบด้านหน้าเหรียญตรง ตัว รู้สึก แถวยอ นอนเนนมั้งฮะ เดี๋ยวขออีกภาพหนึ่งครับอาจารย์ถึงตัวนอนเนนที่ถ่ายครึ่งเหรียญนะฮะ อันนั้นนะครับ นะครับ ตรงนี้ฮะเดี๋ยวซูมเข้ามานะครับ นะฮะ ใต้คำว่านอนเนนนะฮะอันนี้จุดตายจุดจ่ายตังเลยนะฮะจุดนี้จุดเดียวที่ผมดูแล้วผมจ่ายตัง นะครับเก๊ยังไงก็ทำไม่ได้ นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ตัวยอหญิงไม่นอนเนนนะเป็นยอหญิงนะฮะ นะครับตรงใต้ขอบเห็นไหมจะมีเป็นคล้ายๆง่ามปูถ้าเราส่องไปที่ขอบเหรียญนะฮะ ไม่ถึงขอบเขาเรียกว่าสันเหรียญนะฮะ ใต้ในสันนั่นนะจุดนั้นนะครับลงไปอีกนิดนึงอาจารย์ไม่ใช่ขึ้นมานั่นนะง่ามปูนะฮะ จะเป็นเหมือนว่า คนชูนิ้วสองนิ้วนะถ้าเรานึกภาพดูเป็นง่ามตัววีตัวเนี้ยเส้นตรงนี้ต้องชัดแล้วก็ การถอดเหรียญตัวนี้ยังถอดไม่ได้ ถอดออกมาไม่ติดฮะ นะครับนี่นะตัวง่ามปูตัวนี้ถอดมาไม่ติด ครับก็ได้ เคสตรงนี้มาที่ดูมาก็คือ พิสิทธิ์อุบลนะฮะประธาน ของสมาคมชมรมพระเครื่องผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ เขต5นะครับพิสิทธิ์อุบลนะฮะ แกก็ บอกให้สังเกตจุดนี้ผมมาดูจุดนี้จริง ถอดเหรียญยังไงก็ยังไม่ติด นะครับ นะฮะอันนี้เป็น ขอบแล้วจะคล้ายๆสันตั้งอ่ะสันตั้งในขอบเหรียญอ่ะ ดูตรงนี้ฮะ หยิบเหรียญขึ้นมาตั้งขอดูเหรียญตรงนิดนึงฮะถอยซูมถอยหลังมาครับอาจารย์ ครับเดี๋ยวให้อาจารย์ นะครับจับเหรียญตั้งนะฮะแล้วก็ดูที่ขอบเนี่ยจะเห็นเป็นรอย ง่ามปูตรงนี้จุดสำคัญจุดตายเลยจุดจ่ายตังค์ นะครับผม นะครับดูจุดนี้มีก็ สันนิษฐานได้ว่าแท้แน่นอน นะครับแต่เวอร์ชั่นใหม่ออกมาอย่างผมยังไม่รู้นะครับทีนี้มาดูหลังเหรียญนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูหลังเหรียญกัน นะครับหลังเหรียญนี่ก็ จะเป็นคำว่า นะฮะ ภัคควาพุทโธอรหังนะโมหรือเปล่านะฮะ นะครับ เป็นคาถาแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญ ศิษย์สร้างถวาย นะครับผมตัวหนังสือด้านหลังต้องคมนะฮะ แล้วก็จะมีหลายๆจุดเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะฮะผมจะเอาจุดตัวหนังสือนี้ก็มีจุดที่จุดเป็นจุดตายอยู่เหมือนกัน นะครับนี่ให้ดูเหรียญ คร่าวๆไปก่อนนะฮะ นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ จะสร้างเมื่อ 25 และ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2518 นะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ นะฮะ คณะศิษย์ สร้างถวาย ครับ ให้ ขึ้นมาอีกนิดนึงครับอาจารย์ นะครับอันนี้น่าจะเป็นบล็อกตัดเงินนะฮะจะมีตัดเงินกับตัดธรรมดา นะครับบล็อกตัดเงินเนี่ยจะดูเนื้อเขาจะปิ้นอยู่ ขอบจะปิ้นอยู่ที่คำว่าถวาย นะครับระหว่างถอถุงวอแหวนเนี่ย จุดตรงนี้จุดองศาเนื้อปิ้นลงมาอีกครับอาจารย์ เป็นขอบเหรียญฮะ นะครับ เป็นขอบเหรียญจะเป็นเนื้อปิ้นนะฮะ นะครับอันนี้เป็นตัดเงินนะครับ ถ้าเป็นตัดธรรมดาก็จะไม่มี เนื้อปิ้นตรงนี้นะฮะไม่ใช่อาจารย์ลองที่สอนมาหน่อยฮะลงมาอีกครับ นั่นแหละครับนะฮะ นี่แหละครับที่ ทั้งแถบเลยนะฮะ นะครับจะเป็นไม่ใช่ครับขึ้นอยู่แค่นี้ระหว่างแค่ งองูถึงสระอาเท่านั้นนะครับงองูถอถุงวอแหวนนะฮะนะยาวขึ้นไปนะเป็นเนื้อปิ้นออกมานะฮะถ้ามองสันเหรียญแล้วก็จะเห็นแบบ เป็นตัวตัดออกมา ก็มีนะครับเขาเอาเหรียญธรรมดามาตอกให้เนื้อปิ้นขึ้นมาเพื่อให้เป็นตัวตัดเงิน เขาเรียกบล็อกตัดเงินพอบล็อกตัดเงินเนี่ยราคาก็จะต่างกัน นะครับ นะฮะจากเหรียญทองแดงนี่ก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับหมื่นต้นหมื่นกลางๆนะฮะ 15,000 16,000 17,000 อยู่ที่สภาพ นะครับ นะฮะแล้วก็สวยๆเลยก็ 20,000 กว่า นะครับสวยกิ๊บกิ๊บเลยก็มีนะผมเคยซื้อมา 30,000 กว่า 40,000 ผมก็ซื้อเพราะถ้าสวยจริงนะฮะ นะครับผม แต่ว่า หลักทั่วๆไปยังหาสวยก็ไม่ค่อยวิ่งวิ่งยังหายากอยู่ นะครับอันนี้เป็นตัวตัดเงินนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดู อีกเหรียญหนึ่ง นะครับให้ดูแล้วก็ให้ดูข้างเหมือนกัน นะฮะนี่นะครับเหรียญหลวงปู่ชาอีกหนึ่งเหรียญ นะครับอันนี้สลีน่าจะติดนะฮะ นะครับมาดูที่สระอิเลยครับ เอาแบบไวๆเลยนะครับเดี๋ยวจะใกล้ปิดเบรกแล้วนะฮะ นี่สระอินะฮะขอซูมเข้าที่สระอินะฮะอาจารย์ ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะสระอิครับผม นะครับตัวมุทิตานะครับตัวนี้นะฮะ ให้ดูตัวสระอินะครับ เหรียญเมื่อกี้สระอิหายเพราะว่าตอนปั๊มในสระอิไม่ติด นะครับผม นะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ซูมเข้ามานะครับด้าน นะครับผม นะฮะพี่ๆเพื่อนๆดูนะฮะ นะครับตัวสระอิเนี่ยฮะจะชิดขอบไม่ได้ นะครับของปลอมที่ทำออกมานะฮะและที่ทำใกล้เคียงเลยล่าสุดที่ผมเจอเลยนะฮะ นะครับ ก็สระอิ ห่างลงมานิดนึงเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้จะห่างเยอะนะฮะ ถ้าติดขอบเลยเก๊ฮะ ถ้าถ่ายชัดๆจะเห็นแล้วว่าสระอินี่ไม่ติดขอบเหรียญ นะครับของเก๊นี่ติดเลยนะฮะยิ่งเก๊เวอร์ชันแรกๆนี่ ติดขอบเลยนะฮะ เวอร์ชันแรกนี่ดูง่าย นะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกเดียวกันแต่ตัวตัดคนละตัวตัดกันนะฮะอันนี้มาดูตัวทาง ตัวหนังสืออีกทีนะฮะอาจารย์นะเล็งขึ้นมานะครับ ว่า ตัว ดึงขึ้นนี่ครับขึ้นไปครับอาจารย์ขึ้นไหม ฮะตัวชายไหมฮะ นะครับ ตัวชอช้างสระอาเนี่ยฮะ ขีดหางหางช้างนี่จะขึ้นไปทับเส้นเลยนะฮะ ขึ้นมาทับขอบเหรียญเลย นะครับเส้นนี้ต้องคมนะครับพี่ๆเพื่อนๆต้องดูจุดตรงนี้เส้นตรงนี้ต้องคม นะฮะ นะครับคำว่าชาตรงนี้นะครับวงเล็บปิดวงเล็บเปิดแล้วชอช้างนี่มีหาง นะครับยาวไปเลยคาดการณ์ว่าคนแกะน่าจะแกะเส้นเลยไปฮะ นะครับแล้วก็เส้นจะมาพาดติดถึงขอบเหรียญเลย นะครับเส้นนี้ต้องคมชัด คมชัดลึกนะครับ ทีนี้มาดู อีกข้างหนึ่งที่มีตัวเส้นผ่ามาน่าจะตรงอาจารย์ไล่หนังสือลงมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะลงไปครับนะฮะ นะครับลงไปครับ อีกนิดหนึ่งครับ ฮะอีกนิดหนึ่งฮะตรงยอยตัวพระฮะตัวพอพานฮะนะฮะ ครับนี่นะฮะตัวพอพานก็อย่างที่บอกจะมีเส้นทาง หางพอพานมีหาง นะครับหางจะยาวมาไม่ทับขอบนะครับแต่ชนสันในพอดี นะครับอันนี้ต้องลึกเหมือนกัน นะครับผมจุดนี้ก็เป็นจุดที่บอกเลยนะฮะเราพอดูเป็นพอสังเกตขอดูเต็มเหรียญเลยนะฮะ นะครับผม นะหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงปี 2518 เป็นเหรียญหลักเป็นเหรียญที่นิยมซื้อง่ายขายคล่อง นะครับของจังหวัดอุบลเลยนะฮะใครมีเหรียญหลวงปู่ชานี่ ลงในเฟซปุ๊บขายได้ปั๊บเลยเพราะว่าต่างคนต่างไขว่คว้าหากันอยู่นะฮะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สร้างเยอะก็จริงแต่ว่าหายาก นะฮะเหรียญหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้เก็บกัน นะครับ ก็ไม่ต้องถามที่ผมนะฮะเพราะผมเป็นคนหวงหลวงปู่ชากับหลวงปู่คำบุ นะครับ หลวงปู่ชานี่ก็ผมน่าจะมีประมาณสัก30กว่าเหรียญ นะฮะซื้อทุกราคาเหมือนกัน นะครับต้นอุบลแต่ก่อนโอ้โหแทงผมอย่างเดียวนะฮะผมลงไปอุบลขึ้นไปอุบลทีไร ต้นอุบลต้องมา ให้ผม3เหรียญ2เหรียญผมก็ซื้อทุกราคานะฮะ อันนี้ผมหยิบในกล่องมาให้ดูนิดนึงฮะผมก็เก็บไว้อยู่นะฮะ สภาพผิวสภาพอะไรก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเอามา เท่าไหร่แล้วก็ส่งไปเลี่ยมทองก็เยอะ นะฮะเหรียญเปื่อยๆก็เหลือไม่กี่สิบเหรียญแล้วฮะ นะฮะมีภาพตรงที่ว่าในกล่องพระนะฮะ นั่นนะครับ ก็จะมีหลวงปู่ชาด้วยหลวงปู่คำบุหลวงปู่คำบุนี่โอ้โหจะเยอะมากผมนะฮะ หลายร้อยเหรียญนี่หลวงปู่ชาก็เหรียญก็อย่างที่บอกนะฮะ พอดีหยิบมากล่องนี้มีหลวงปู่คำบุด้วยหลวงปู่ชาด้วยก็เอากล่องนี้มาคุยวิชาการให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้กัน นะฮะ เหรียญสวยวิ่งหมดฮะยิ่งหลวงปู่คำบุด้วยสวยทุกเหรียญของผมนี่ ผมกล้าท้าพิสูจน์นะว่าผมส่งประกวดติดทุกงานนะเหรียญหลวงปู่คำบุนะฮะ นะครับผมนะฮะ นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะลองดูนะว่าเหรียญชุดนี้ของผมสวยจริง เพราะผิวเดิมๆผิวแทบไม่โดนมือเลยนะฮะพอได้มาผมว่าซีลถุงยังดีเลย นะฮะซีลถุงแก้วยังดีก็ อย่างที่บอกฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสำหรับกติกาที่พี่ๆเพื่อนๆท่านๆทุกท่านนะฮะที่แชร์แล้วนะฮะ เราจะนับตั้งแต่คนแรก นะครับคนที่แชร์คนแรกถึงคนที่10นะฮะแล้วก็จะส่ง พระปิดตาหลวงปู่คำบุคุตตจิตโตนะครับเป็นเนื้อไม้นะครับเป็นเนื้อไม้แกะนะครับแกะโบราณ นะฮะเดี๋ยวขอดูพระปิดตาอีกทีนะฮะแล้วก่อนจะปิดเบรกนะฮะ นะครับ อันนี้ครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อไม้แกะ ฝังพลอยนะครับเขาเรียกฝังเพชรซีแซดนะครับ ที่หมุดด้วยแล้วก็ที่สะดือพระด้วยนะฮะหมุดด้านทางหัวนี่เป็นเงินนะครับ <coughs> ขออภัยครับอันนี้เป็นเงินนะครับเป็นเงินแท้ครับ นะครับผมนะฮะ นะครับหัวนี่เป็นเงินแล้วก็ทางก้นเนี่ยจะ ฝังตะกรุด นะครับตะกรุดก็หลวงปู่คำบุนะฮะท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแล้วก็มาอุด เจาะรูแล้วก็อุดอธิษฐานจิตอุดทุกองค์นะฮะเป็นตะกรุดเงิน นะครับอันนี้ก็จะมอบให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่แชร์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผม ขอพักตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะตอบ พี่ๆด้วยเพื่อนๆด้วยฝากไว้นะครับสำหรับหนังสือเล่มดีๆนะครับนิตยสารพระเครื่องแท้ชัวร์นะครับ จะวางแผงแล้ววันประมาณต้นเดือน นะครับก็ฝากเลยนะฮะเพราะเป็นหนังสือดีๆอีกหนึ่งเล่ม นะครับ4 สีทั้งเล่มแล้วพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ซื้อหาได้ที่ 7-Eleven นะครับหรือว่าจะเป็นสมาชิกเราก็ได้นะครับสำหรับสมาชิกสิทธิพิเศษก็ได้รับหนังสือเขาก่อนเขาประมาณ 3-4 วันหรือว่า 2-3 วัน นะครับโดยประมาณ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษ โทรมาเช่าวัตถุมงคลใน มีเปอร์เซ็นต์ลดให้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก นะครับผมนะแล้วก็ถ้าไม่ใช่สมาชิกก็ไม่ต้องเสียดายฮะไม่ต้องเสียใจเพราะว่า หนังสือในเล่มเนี่ยมีพระมาก หลายร้อยองค์นะครับไม่ถึงพันองค์เพราะว่าผมอยากให้ หน้าพระหน้าหนึ่งเนี่ยมีพระประมาณสัก10 องค์12 องค์ โดยประมาณเพื่อให้คุณผู้ชมเปิดหน้าพระออกมาแล้วเนี่ย จะได้เห็นพระทุกองค์เต็มๆเห็นตำหนิ เห็นเหรียญเต็มๆจะได้ดูง่ายว่าเหรียญแท้แล้วก็ผมขอรับประกันว่าเหรียญแท้ทุกองค์ นะครับแท้ชัวร์ทุกองค์ขอการันตีนะฮะสำหรับท่านที่เช่าบูชาไปแล้วเราจะมีใบ ออกใบรับประกันไว้ให้ทุกเหรียญไม่ว่าเหรียญ100เดียวเราก็มีออกใบให้200แล้วก็มีออกใบให้เหรียญ500 600เรามีใบรับประกันไว้ให้หมด นะครับคือความมาตรฐานของอานิสารพระเครื่องแท้ชัวร์นะครับ แล้วก็ออฟฟิศที่ตั้งอยู่ที่เดอะ บิ๊ก เขาเรียกบางใหญ่ซิตี้ซอย10นะครับบางใหญ่ซิตี้ซอย10นะฮะก็เรียนเชิญได้ฮะเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่9 โมงเช้านะฮะยัน6 โมงเย็น นะครับวันไหนก็อยู่คุยกันบางทีก็คุย 2-3 ทุ่มแต่9 โมงถึง6 โมงเย็นนี้ทุกวัน นะครับเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับหมดเวลาแล้วครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมากิจการการค้าเจริญก้าวหน้านะครับ สวัสดีครับ
ตามเซียนส่องพระ